นี่ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิง สระ นะคะ น้องสระนะคะ อยู่ที่ สำนักสงฆ์โคกพะยอมเนาะพี่น้องนะคะ มาเห็นดอกบัวพี่น้องโอ้ยกำลังจูมงามๆเลยพี่น้องค่ะ ดอกบัวสีชมพูนะคะ พร้อมด้วย ฟังเสียงนกค่ะพี่น้อง นกจากธรรมชาตินะคะ พี่น้องคะสวยงามอีหลีค่ะ พี่น้องคะได้สิภาพเบิ่งหลายๆมุมเนาะพี่น้องนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดอกบัวค่ะพี่น้อง กำลังจูมค่ะบ่ทันบานเด้พี่น้องโอ้ยอ้อมน้องสาเลยค่ะ พี่น้องพุ่นนะ มีแต่ดอกบัวค่ะ พี่น้องสวยนะคะหลวงตาเพิ่นเอามาลงปลูกไว้ นะคะ ผู้ใดเข้ามาลง ชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เขามารับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องนะคะ ขอให้เฮงๆหมานๆปังๆทุกๆคนเลยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ